น้าได้ทำการ ตอก mark จุดนะเห็นไหมแล้วก็ตีไม้ไผ่ เพื่อให้เทหินบริเวณนี้นะแต่ mark จุดตรงดิ่งอ่ะ ตีอีกจุดหนึ่งไว้ นะ บอกว่า ในส่วนของ ตอกไม้ไว้เนี่ย นะให้รู้ว่าให้เทหินบริเวณนี้แค่นั้นเองนะครับ เนี่ยฮะ จะเห็นว่าตรง mark จุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ทางขวาตลอดนะ ตรงดิ่งอ่ะเห็นไหม ม้าเข้ามาตีม้าเข้าด้านในเนี่ยตีไม้ม้าเข้าด้านใน นะแต่ความหมายก็คือให้เทหินบริเวณนี้นะครับ และน้าได้ทำการ เอาตีดิ่งนะตีดิ่งลงแล้วก็ ปัก mark จุดเทนะ แล้วก็เก็บเชือกนะ เก็บเชือกที่มีการขึง ไว้ออกทั้งหมดนะเก็บเชือกออกทั้งหมด นะครับ ก็คือหลังจากที่เราดิ่งแล้วก็ตีจุดดิ่งแล้วเห็นไหมจะมีจุดดิ่งอยู่ นะตีจุดดิ่งเสร็จแล้ว ตี ไม้นะ เพื่อกำหนดจุดเทหินนะเพื่อที่จะทำ ฐานนะฐาน footing เดี๋ยวจะเอาหินลงนะ หลุมละ2บุ้งกีนะแล้วก็เดี๋ยวจะทุบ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 ลงไปให้แน่นเลยนะครับนะอันนี้คือเป็นจุดที่เราจะเทหิน นะครับ แถว2แถวแรกเนี่ย นะ เยื้องมาทางซ้ายนะครับเยื้องมาทางซ้าย แต่แถวสุดท้ายเนี่ยจะแตกต่างจากแถว2แถวแรกนะก็คืออันนี้เยื้องมาทางขวานะแต่ความหมายคือไม้บริเวณที่เยื้องเนี่ยนะครับเป็นจุดเทหินแค่นั้นเองนะฮะ นะไม่ได้ มีอะไรนอกเหนือจากนี้แค่เป็นระบุว่าเป็นจุดเทหินแค่นั้นเองนะครับ ต่อมานะครับเราได้ขนหินนะ ไปใส่ไว้ในหลุมนะครับหลุมที่เราปรับพื้นเรียบร้อยแล้ว นะ ขนหินไปใส่ในหลุมหลุมละ2บุ้งกี่นะ ทุกหลุมเลยนะครับนะตอก mark จุดเทนะแล้วก็ มาเทเสร็จแล้วก็ ใส่หินลงไป หลุมละ2บุ้งกี่ทุกหลุม นะครับ นี่น้าก็จะเอาน้ำมาฉีดนะแล้วก็ กระจายหินออกไปบริเวณที่เรา จะทำ footing นะ เราก็ กระจายออกไปแล้วก็ใช้น้ำฉีดช่วย นะครับตอนนี้นะกำลังฉีดน้ำนะแล้วก็กระจายหินไปให้ทั่วบริเวณ ที่เรา จะวาง footing นะ ก็คือให้อัดหินลงไปนะให้แน่นนะให้ฐานแน่นเลย นะ ฉีดลงไปที่หลักนะ เพราะหลักที่เรา mark ไว้แล้วก็เอาหินรอบหลัก ให้มันเป็นฐาน footing ที่มันแข็งแรงขึ้นนะ จากดินที่เราทำแล้วเราก็เอาหิน มาลง2บุ้งกี แล้วก็อัดนะ อัดด้วยน้ำฉีดอัดด้วยน้ำนะ โดยให้รอบเลย เดี๋ยวเราปล่อยให้มันเซตตัวสักพักหนึ่งฮะเดี๋ยวเราจะมีการ ทุบหินลงไปนะ ให้ได้ระดับ ที่ความลึก 80 นะครับ 80 เซนนะคือเท่าระดับเดิมตีอัดลงไป เหมือนเราตีอัดให้ ตัวพื้นมันแน่นนะครับนะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนเขานะครับขั้นตอนเขา นะเดี๋ยวเราจะใช้เนี่ย จริงๆมันเป็น3เกลอนะแต่ตอนนี้น้าก็ประยุกต์ทำเป็น2เกลอ นะเห็นไหมเป็นด้ามยาวๆแล้วก็ทุบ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 ลงไปให้แน่นนะ เดี๋ยวรอ เอาน้ำอัดเสร็จแล้วดินเซ็ตก็ทุบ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 ไล่ทุบนะ ให้แน่นเลยนะ ฉีดอัดไปที่หินนะหินบริเวณเสาแล้วก็กระจายหินออกไปรอบๆเสานะ เพิ่มความแข็งแรง เดี๋ยวเวลาเซตตัวก็ มันจะได้แข็งแรงขึ้นนะ ทำอย่างนี้ทุกเสาเลยนะครับทั้งหมด18เสา18หลุมเราก็ทำหมดเหมือนกันหมดเลยนะ18หลุม สำหรับ เพื่อนๆที่กำลังจะทำบ้านนะยังไงยังไงก็ต้องมีปั๊มน้ำนะครับเนี่ยทำปั๊มน้ำมันมีปั๊มน้ำแล้วมันจะสะดวกนะ ไม่งั้น <laughs> เนี่ยเราต้องมาตัก เทเนี่ยเหนื่อยเลยนะ เน้นใช้ปั๊มน้ำดีกว่านะปั๊มน้ำแล้วสูบจากสระน้ำใกล้บ้านนะ มาใช้ในการก่อสร้างน่าจะ work กว่านะครับ เท่าที่ดูหลังจากที่ เราลาด อัดฉีด น้ำเข้าไปในหินแล้วเนี่ย นะ ผมได้ลงไปลองเหยียบดูแล้วนะมีรอยเท้าผมอยู่ เหยียบมันยังยุบได้อีกนะ เราเลยต้องเอาแบบ3เกลอ2เกลอเนี่ยมาทุบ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 ลงไปให้มัน ลงไปอีกเห็นน้าบอกว่าถ้าในกรณีที่เราทุบแล้วมันยังลงได้อีกเราก็ต้องเอาหินลงอีกนะ ลงจนกว่ามันทุบไม่ลงอะครับนะประมาณนั้นให้มันแน่นเลยนะ เพราะนั้นก็จะทำไอ้ในลักษณะเนี้ย เนี่ยทุกหลุมเลย นะครับทุกหลุม นะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของฐานเสานะให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะ เนี่ยให้มันเซตอย่างเงี้ย ทุบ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 ทุกหลุมเลย นะ สลับไปมากับ ฉีดน้ำสลับไปมานะ ถ้ามันยังลงได้อีกเราก็เอาหินลงอีกอะไรเงี้ยเอาน้ำฉีดอีก ให้เซตตัวแล้วก็ทุบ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 อีกนะสลับไปมาอย่างเงี้ยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะ คือตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่า จะให้เอาหินเนี่ยกระจายไปจนทั่วบริเวณ80 คูณ 80เลยแต่ที่ไหนได้แค่บริเวณที่ฐานเสาอยู่แค่นั้นเองนะ เห็นไหมฮะ เอาใส่แค่บริเวณที่เขาตอก mark ที่ว่าจะลงเสาแค่นั้นเอง นะคือเทตรงไม้เพื่อที่จะกระจายหินไปรอบจุดนั้น นะเป็นจุดที่เราจะวางเสาอะนะครับ แล้วจะได้เพิ่มความแข็งแรงของฐานเสา แค่นั้นเองนะฮะไม่ได้ทั้งหมด80 คูณ 80นะ อันนี้ ทำความเข้าใจใหม่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าน้าเขาจะทำยังไงต่อนะ เราดูเพื่อเป็นความรู้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้วก็แนะนำได้นะฮะ แนะนำเข้ามาได้นะพูดคุยกันได้นะครับเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ครับ หลังจากเอาหินลงนะ ให้เอาน้ำราดให้ชุ่มเลยนะแล้วก็เดินเหยียบรอบๆอย่างเงี้ยนะ เดินเหยียบรอบๆนะ แล้วก็มาเอา กระแทกนะ กดลงไปอย่างนี้นะครับ นะ รอบเสาที่เราปักไว้ นะ กระแทกนะครับอัดเข้าไป ค่อยๆอัดขยายเข้าไปนะขยายวงออกไป นะ อัดไปเงี้ยอัดไปเรื่อยๆอัดจนแน่นเลยนะครับ ตีอัดไปเรื่อยๆนะ อัดให้แน่น ถ้าหลุม สมมุติเราอัดแล้วมันยังยุบอยู่ ให้เอาหินลงอีกนะครับ หินลงทีละบุ้งกี่ก็ได้ ลงแล้วเอาน้ำลดให้ชุ่มเหมือนเดิม พอลดชุ่มแล้วก็มาอัดแบบนี้ซ้ำๆจนแบบว่า มันอัดไม่ลงแล้วอะครับมันอัดไม่ลงก็คือเสร็จเลยนะครับ สำหรับ ตัวที่เป็น ฐานรอง footing นะ อัดให้แน่นเลยนะอัดให้แน่น เนี่ยรอบบริเวณหลักที่เราปักหมายไว้ อัดให้แน่น เพราะว่า ตรงจุดนี้เสามันจะมาอยู่นะ เสาบ้านเนี่ยจะมาอยู่ นะ ถ้าเราอัดรอบนี้ให้แน่นก็ พอเวลาเสาลงมันก็จะไม่ขยับมันแน่น เวลาเราวางฐาน footing มันก็จะ ได้ไม่เอียงนะครับ นะ เอาให้แน่นเลยนะ ถ้าตรงไหนมันยัง ยุบอยู่ก็เอาหินมาลงแล้วอัดเพิ่ม เรียบร้อยนะครับ หลุมฝั่งนู้นก็จะเป็นหลุมสุดท้ายละ นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อัดไว้ เดี๋ยวให้น้าไปตรวจอีกทีว่าเขาจะเอาหินเอาอะไรลงอีกไหมอันนี้เป็นหลุมสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราอัดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะอัดรอบๆเสาไว้ก่อน อัดรอบๆเสาให้แน่นก่อน แล้วก็ขยายวงออกไป ขยายวงอัดออกไป ตีรอบๆ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ อันนี้ โอ้บอกตรงว่า เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะ สำหรับใครที่อยากจะออกกำลังกายผมก็คงได้อยู่นะ ได้ออกกำลังกายเต็มที่เลย เนี่ยผมอัดไปก็แทบจะไม่ลงอยู่แล้วนะ เดี๋ยวต้องรอให้น้าเข้ามาตรวจหน้างานอีกทีว่า โอเคจะต้อง ลงหินแล้วซ้ำอัดซ้ำหรือเปล่า เนี่ย ถ้าไม่ลงแล้วนะ คืออัดไปมันก็ไม่ลง มันออกข้างออกข้าง คือถ้ามันอัดลงก็คือเรากดอัดไปเนี่ยมันจะยุบลงไปข้างล่างเลยนะ จะยุบลงไปเลย เรียบร้อย เป็นขั้นตอน ทำฐาน footing นะ เป็นฐาน footing นะ สำหรับวันนี้ก็จะจบแค่ตรงนี้ก่อน นี่มันก็เย็นค่ำแล้วนะเนี่ยพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว นะ เดี๋ยวอีกสักพักมันจะมืดแล้ว นะเราอยู่ภาคตะวันออกอยู่จังหวัดจันทร์นะฮะ มันจะมืดเร็ว สว่าง ภาคตะวันออกก็สว่างเร็วนะ แต่มืดเร็วด้วย <laughs> มืดเร็วสว่างเร็วใช้คำนี้ดีกว่านะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ทุกหลุม เราก็อัดไปเรียบร้อยแล้ว นะ บอกตรงว่าเหนื่อยเอาเรื่อง ก็เดี๋ยวให้น้าเข้ามาตรวจสอบอีกทีว่าไอ้ที่อัดเนี่ย มันเพียงพอไหม ถ้าเขามองว่ามันไม่พอเขาก็จะเอาหินมาลงเพิ่มแล้วก็เอาน้ำฉีดอัดลงไป ฉีดอัดลงไปแล้วก็มา ใช้2เกลอนะมันไม่ใช่3เกลอแล้วมันเหลือ2เกลอ2เกลอทุบลงไปนะทุบทุบทุบย้ำย้ำลงไปนะแบบนี้ นะ อันนี้น้าเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เนี่ย มันอัด ตรงเนี้ยจะเป็นหลุมที่จำได้ป่ะไม่รู้ที่คลิปแรกอะ่ะเราขุดต้นมะม่วงอะ่ะ มันจะเป็นหลุมใหญ่มากเลย นะแล้วก็น้าเขาอัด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 ลงไปเนี่ย แล้วหลุมนี้เป็นหลุมที่น้าเขาบอกให้กบเพิ่มขึ้นมาด้วยผมก็เลยกดเพิ่มขึ้นมา เกือบเนี่ยประมาณเนี้ย หนาเลยนะเพิ่มขึ้นมาจาก80อะนะแต่หลุมอื่นอะผม กบที่80เซนพอดีเลย นะหมายถึงความสูงจาก ระยะดิ่งนะระยะแนวระดับอะ80เซนพอดีหลุมอื่นนะผมกบ80เซนพอดี เฉพาะหลุมนั้นที่น้าบอกให้กด ให้ถมเพิ่ม เพราะว่าเขาเห็นว่ามันเป็นหลุมใหญ่มันจะได้มันน่าจะยุบเยอะ เขาก็เลยถมเพิ่มแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะ วันนี้ก็คือ เรา ได้ทำการ จับฉากนะดูแนว แล้วก็มีการแก้ไข นะจะเห็นว่าผมมีการขุดเพิ่มมาทางซ้ายเห็นไหมฮะขุดเพิ่มมาทางซ้าย นะเพราะว่า พอเราจับฉากแล้วเนี่ยแนวขุดของหลุมเนี่ยมันไม่ได้นะเราต้องมาขุดเพิ่มเห็นไหมผมขุดเพิ่มเอา นะ ขุดเพิ่มเพื่อให้ได้ footing 80 คูณ 80อ่ะอันนี้ก็ขุดเพิ่มเห็นไหมครับเนี่ยขุดเพิ่มมาทางซ้ายเหมือนกัน นะ ถ้าเรา บ้านไม่ได้ฉากเวลามุงหลังคามันจะมุงไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะหลังคากระสีเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ หลังคากระเบื้องก็มุงลำบากนะ เวลามุงมันจะแบบ หลังคามันจะไม่ได้ตำแหน่งอะนะครับ เพราะฉะนั้น มันอันตรายต่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็จะจบแค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวน้าจะมาตรวจหน้างานว่าเนี่ยที่อัดเนี่ย มันเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอจะต้องใส่หินลงไปเพิ่มแล้วอัดเอาน้ำฉีดฉีดแล้วอัดเพิ่มเนี่ย ก็คงจะต้องทำพรุ่งนี้เพราะวันนี้เริ่มจะมืดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไร อยากจะพูดคุยกันนะก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะ สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ก็ขอให้แนะนำเข้ามาได้นะเพราะว่า อันนี้เป็นลักษณะเหมือนว่าเราทำกันเองนะแล้วน้าเขาเคยเป็นช่างเขาก็ เหมือนมาทำให้นะแล้วเราก็จะได้ถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆใน ห้องในช่องของเราเนี่ย ได้รับรู้ตรงนี้ด้วยในเรื่องของการสร้างบ้านนะ บ้านเป็นบ้านเดี่ยวนะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะชั้นเดียวนะเพื่อนคนไหนสนใจจะได้เอาไปประยุกต์ทำกับบ้านตัวเองได้นะ โอเคนะครับ งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ